ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยวจะพามาชมเซอร์ไพรส์จากทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับ นี่คือ ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ The New E-Class Generation ที่ สิบ นะฮะ เป็นเซอร์ไพรส์ที่เอามาโชว์ แล้วก็เปิดตัวเปิดขายด้วย เปิดรับจองในงานมอเตอร์โชว์นะ ฉะนั้นต้องมาชมเลย คันนี้อาจจะเป็น ซี บี ยู แต่คันที่จะส่งมอบคันแรกให้คนไทยเนี่ย จะเป็น ซี เค ดี ประกอบในประเทศนะครับ มี สอง เกรดด้วยกัน มี อี สองสองศูนย์ ดี ราคาก็ดีด้วยนะครับ สามเก้าเก้า สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นนะครับ ส่วนตัวที่ท่านเห็นนี้นะฮะ เป็นเกรดท็อปก็คือ สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid ราคา สี่ล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่ราคาค่อนข้างดี แล้วก็สำหรับ E-Class เนี่ยมันก็เหมือนขับเบนซ์ทั้งทีใช่ไหมฮะ มันจบเลยไม่ต้องถามว่ารวยใหม่รวยเก่า ขับ E-Class เนี่ยรวยแน่ๆนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับ ได้แตกต่างอย่างไรใช่ไหมฮะ กับตัวดีเซล หลายคนจะชอบดีเซล เพราะว่ามันอึด มันแรงทางไกลนั่งสบายนะครับ แต่ฟังก์ชันหรูเนี่ยมันอยู่ใน สามห้าศูนย์ อี นะฮะ ก็คือไฟหน้า Digital Light Digital Light เนี่ยมันจะเป็น Adaptive High Beam นะครับ แล้วก็มันสลับซ้ายขวาเลยในเรื่องของการสูงต่ำจะเลี้ยวจะอะไรอย่างเงี้ยนะ และหลังคาพาโน อีกอย่างหนึ่งก็คือระบบเครื่องเสียงที่เป็น Burmester Sound System นะครับ สาม ตัวเท่านั้น แล้วก็แตกต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ หัวใจของเครื่องยนต์นะครับ ถ้าเป็นตัวดีเซลเนี่ยก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ม้านะฮะ แล้วก็มีมอเตอร์ ไอ เอส จี ด้วยเป็น Mild Hybrid ฉะนั้นมันจะปล่อยไหลได้นะครับ นอกจากจะแรงแล้วอัตราบริโภคเชื้อเพลิงมันจะดีถ้าเป็นดีเซลนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเอาแบบจบๆเลยยุคนี้ Plug-in Hybrid ตัวนี้มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนลูกค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ยี่สิบ กว่ากิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง แล้วก็รองรับ ดี ซี ด้วยวิ่งได้ ร้อย กิโลเมตรในโหมด อี วี นะฮะถือว่าโหดจริงๆ เครื่องเบนซิน สองพัน นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูภายในนะครับ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในตัว สามห้าศูนย์ อี ก็คือ Soft Close นะฮะ ประตูดูดนะฮะ กับล้อ ยี่สิบ นิ้ว ที่จะแตกต่างจากตัวดีเซลนะฮะ เพราะว่าตัวดีเซลไม่มีประตูดูด แล้วก็เป็นล้อ สิบเก้า นิ้ว โอ้โห แล้วอยากจะบอกอย่างหนึ่งนะครับ หลายคนเนี่ย พอเห็นด้านหลังแปะ สามห้าศูนย์ จะจำว่าโช้คเป็นไฟฟ้า ให้เลิกความคิดนั้นนะครับ ตัว C-Class อาจจะใช่โช้คเป็นถุงลม แต่ตัวนี้ไม่ใช่แล้ว แต่ก็เป็นโช้คพิเศษ วาล์วอัจฉริยะของทาง Mercedes-Benz เช่นกัน ในส่วนของ Agility Control นะครับ แต่ตัวนี้ด้วยความที่รถมันยาว ฐานล้อยาว ก็เลยไม่ต้องการโช้คถุงลมด้านหลังนะครับ เพื่อรักษาระดับของรถนะ ตัวนี้ก็จะหลายคนรู้ราคาใช่ไหมฮะ โช้คถุงลมของเบนซ์ก็ไม่ถูกเลย คนที่เคยใช้แม้ว่าจะรวยแหละแต่ไม่อยากแบบจองของวุ่นวายเอารถเข้าศูนย์ก็มันเสีย ตัวนี้ไม่เป็นโช้คถุงลมแล้วนะครับสำหรับ สามห้าศูนย์ อี นะ Plug-in Hybrid โอ้โห ภายใน ดูหน้าจอครับ ยาวใหญ่มากๆ พวงมาลัย เอ MG นะ Paddle Shift เกียร์ เก้า สปีด แล้วงานลายไม้แท้ ค่อนข้างจะสวยเลยครับนะอาจจะต้องดูแลรักษาหน่อยมีผ้าดีๆนะครับ เอาไว้มาเช็ดหน้าจอเวลาเป็นรอยนิ้วมืออะไรอย่างนี้ ยุคสมัยมันเป็นแบบนี้ เบาะนั่งสบายมาก มีระบบนวด มีนวดไม่พอ มีเป่าลมเย็นด้วยนะครับ หลังคาพาโน ฟังก์ชันอีกตัวหนึ่ง มีกล้องภายในรถสำหรับทำอะไร เซลฟี่ ใช่ ประชุมทางไกลได้ด้วย เพราะว่ารถเนี่ยมาพร้อมอินเทอร์เน็ต ห้าจี นะครับ เห็นไหมมีสัญลักษณ์ตอนนี้ก็ปิดเสียงอยู่ มีไมโครโฟน มีกล้อง จะถ่ายรูปก็ได้ จะประชุมออนไลน์ก็ได้ ก็เป็นรถผู้บริหารด้วยนะครับ จะใช้ส่วนตัวก็ได้ ด้วยความเป็น E-Class เนี่ยมันนะ หลายคนจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าวันหนึ่งไหวนะครับ มันเป็นสิ่งบ่งบอกความสำเร็จสำหรับ E-Class เนี่ยมันจบจริงๆ เอช ยู ดี ตัวนี้ก็เฉพาะตัวท็อปเหมือนกันนะครับ เอ MG Dynamic โหอยากลองขับแล้วอะสำหรับสเปคไทยนะครับสำหรับตัวเบนซินตัวนี้นะครับ ราคา สี่ล้านสองแสนห้าหมื่น เนี่ยก็ได้เครื่องเบนซิน สองพัน เทอร์โบ สี่ สูบ สามร้อยสิบสาม ม้าครับแล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยด้วยแรงบิดสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียงแค่ หกจุดห้า วินาที แต่ที่ชอบเลยนะก็คือแบตลิเธียมไอออนความจุ ยี่สิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง และตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยก็เป็นตัวล่าสุด ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าร้อยเต็มๆไหมก็คือชาร์จไฟเต็มเนี่ยโดยไม่ต้องติดเครื่องยนต์เลยเนี่ยมันจะวิ่งได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตร เดี๋ยวดูว่าทางเบนซ์เนี่ย overclaim ไหมหรือวิ่งจริงได้ ร้อย กิโลเมตรนี่ถือว่าโอเคเลยกับยุคนี้นะครับ ยุคที่แบบว่าบางคนไม่พร้อมจะไปไฟฟ้า คนมีเงินซื้อ สี่ล้านสอง แต่เขาสามารถใช้ช่องชาร์จรถไฟฟ้าได้นะ ถ้าเขาจองเวลาเขาเดินทางไกล เพราะว่ารถคันนี้ชาร์จได้ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี นะครับ ฉะนั้นมันก็ใช้เวลาประจุไฟแป๊บเดียว เขาได้อีก ร้อย กิโลเมตร โดยที่ไม่ต้องเติมน้ำมันเนี่ย มันเป็นอะไรที่ save ค่าใช้จ่ายเยอะมาก แล้วก็ privilege บางที่นะครับ จุดชาร์จรถไฟฟ้าเนี่ยมันอยู่ใกล้พวกร้านกาแฟจุดจอดดีๆอะไรเงี้ย ตัวนี้เขาสามารถจองสล็อตที่เป็นชาร์จรถไฟฟ้าแบบ ดี ซี ได้ด้วยนะ นั่งข้างหน้าแล้วต้องลองนั่งข้างหลังครับนะประตูดูดนะครับ ประตูดูดนะฮะในตัว สี่ล้านสอง โอ้โห คือแบบนี้ถ้าเห็น S-Class เทอะทะแบบนี้ก็ได้เลยนะนะเพียงแค่ว่า S-Class เนี่ยเขามีที่รองขาใช่ไหมฮะเนี่ยแต่ทางไกลอย่างเงี้ยได้อยู่แล้วสำหรับ E-Class เพราะว่าเบาะนั่งค่อนข้างจะยาวนะครับนี่ยาวถึงนี่เลยนะครับนั่งให้ดูนะฮะโอ้โห แอร์ด้านหลังแยกซ้ายขวานะครับ เป็นแอร์สี่โซนเลย อันนี้ที่วางมือถือวางจอต่างๆ สวยมากช่องแอร์ โอ้ขายดีแน่นอนครับ นะฮะ นี่พาดูตั้งแต่หน้าถึงหลัง แบบรวดเร็วเลยนะครับ เนี่ย ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งนี้นะครับแต่รถเนี่ย เป็น Plug-in Hybrid ที่ชาร์จอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็อย่างที่ผมบอก รองรับการชาร์จในส่วนของ ชาร์จกระแสตรง ดี ซี Charger ด้วยแล้วชาร์จแรงไหมแรงนะ บอร์ดของรถเนี่ยรับได้ ห้าสิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงนะความแรงนะครับ ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแบต ยี่สิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยใช้เวลา สามสิบ นาทีเท่านั้นก็ หนึ่ง สล็อตของจุดชาร์จในปั๊ม พี ที ที นะ ส่วน ชาร์จ เอ ซี Charger สิบเอ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงก็แรงนะ ถ้า สิบเอ็ด นี่ก็แรง จะชาร์จเต็ม ถ้า Wall Charger ปล่อยเต็มนะครับสำหรับ เอ ซี เนี่ยก็ใช้เวลาสัก สอง ชั่วโมงครึ่งก็เต็มแล้ว ยี่สิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง เติมน้ำมันฝั่งขวาชาร์จไฟฝั่งซ้ายนะครับ มือจับนี่แบบเหมือน S-Class เลย อันนี้ร้อยยี่สิบนิ้ว ไฟท้ายแบบว่า มันมีมิติมากนะ ที่ผมบอกไป
เรียนท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน
โช้ค ไม่ใช่ถุงลมนะครับ สามห้าศูนย์อี ยุคใหม่
ขอเชิญชมการแสดงของบริษัท
ก็ ดูเรื่องคลาสของรถดูเรื่องความแรงอะไรอย่างนี้แล้วกัน
ฉางอันออโต้ ณ Challenger สามในเวลานี้ ขอบคุณค่ะ
ตัวท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับ
Attention please, attention. The presentation of Changan Auto will be held at Challenger three.
พับเบาะสวิตช์ไฟฟ้า
All guests and the press are invited to join.
เนี่ย พอพับลงไปแล้วเนี่ย
Thank you.
นะครับแต่เวลาเอาขึ้นเนี่ยเราก็ยกมันขึ้นนะฮะ มันกดแบบ one touch พับลงไฟฟ้า เนี่ย พับให้ดูอีกทีหนึ่งใส่ถุงก๊อฟใช่ไหมครับเดินทาง นี่ฮะ
Sehr geehrte Damen und Herren, die Ausstellung des Changan Auto
นี่ครับ
findet auf Stand Nummer A neunzehn statt. Danke schön.
ดูดลงไปแบบนิ่มๆกรึบๆเลย
ご来場のお客様並びに報道関係者様へご案内申し上げます。
เนี่ย เหลือลองขับครับลองดูว่าทางไกลมันจะนั่งสบายแค่ไหนนะฮะ
これよりチャレンジャー通りエリア
เดิมๆหนึ่งร้อยยี่สิบนิ้วนี่ยางด้านหลัง สองเจ็ดห้า สามห้ายี่สิบ
発表会を開催いたします。
นี่อันนี้คือด้านหน้านะครับ
皆様、ぜひご参加くださいませ。
สองสี่ห้า สี่สิบยี่สิบ E-Primacy นะครับ E-Primacy เนี่ยก็เป็นยางแบบว่าได้ทั้งรถไฮบริดและรถไฟฟ้าตัวนี้มันเป็น Plug-in Hybrid ยางถือว่าเป็นยางดีนะฮะยางเรือธงตัวใหม่ตัวนี้ก็คือได้เรื่องของอัตราบริโภคเชื้อเพลิงได้เรื่องของระยะทางนะฮะถือว่าให้ยางค่อนข้างดีเลยในตัว Plug-in Hybrid นะครับ โดยรวมประมาณนี้นะฮะติดไว้ก่อนเรื่องของการทดลองขับนะครับไม่นานเกินรอสำหรับ The New E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์จากทาง Mercedes-Benz เลยเพราะว่าปีนี้มอเตอร์โชว์เขาก็มีรถมาเปิดตัวใหม่นะครับแล้วก็ไม่คิดว่า E-Class ซี เค ดี จะมาเร็วขนาดนี้แล้วก็เคาะราคาแล้วด้วยนะครับใครอยากชมตัวจริงมาได้ที่บูธของ Mercedes-Benz ในงานมอเตอร์โชว์นะฮะสำหรับผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อนนะครับฝากติดตามด้วยนะฮะ YouTube Facebook TikTok Instagram นะครับสวัสดีครับ